Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ It is Written พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด เตรียมดินเพื่อเป็นดินดี มัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม ส่วนเมล็ดซึ่งหว่านตกในดินดีนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้น และเข้าใจ คนนั้นก็เกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง หากถามว่าวันนี้เราแต่ละคนนั้นเป็นดินประเภทใด คำตอบที่พระเยซูอยากได้ยินจากเราก็คงเป็นดินประเภทสุดท้าย ในคำอุปมาเรื่องผู้หว่าน ซึ่งพระเยซูเรียกว่าเป็นดินดี ที่อธิบายถึงบุคคลที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าและเข้าใจในพระวจนะนั้น ในมาระโกบทที่สี่ข้อยี่สิบ พระเยซูบอกว่าดินดีคือ บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและรับไว้ จึงเกิดผล สามสิบ เท่าบ้าง หกสิบ เท่าบ้าง ร้อยเท่าบ้าง ส่วนในลูกาบทที่แปดข้อสิบห้าบอกว่าหมายถึง คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะ แล้วจดจำไว้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ดีงาม จึงเกิดผลโดยความทรหดอดทนหากเราสังเกตจะพบว่า แม้เรื่องนี้จะเป็นคำอุปมาเรื่องผู้หว่าน แต่เนื้อเรื่องนั้นกลับให้ความสำคัญกับเรื่องที่เกิดขึ้นบนพื้นดินมากกว่า ก่อนหน้านี้พระเยซูได้พูดถึงเมล็ดที่ตกในดินที่เป็นหิน และดินที่มีหนามปกคลุม เมล็ดที่โตในดินทั้งสองแบบ ก็เหี่ยวแห้งและไม่เกิดผลแต่เมื่อเราอ่านสิ่งที่พระเยซูพูดถึงดินดี เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว นี่คือคำอุปมาที่พูดถึงท่าทีในจิตใจของเรา ในลูกาบทที่แปดข้อสิบห้าบอกว่า ที่ตกในดินดีหมายถึง คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะแล้ว จดจำไว้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ดีงามจึงเกิดผลโดยความทรหดอดทน พระเยซูกำลังบอกว่า เมื่อเรามีหัวใจที่ซื่อสัตย์ดีงาม พระคำของพระเจ้า ก็จะสามารถทำงานที่พระเจ้าทรงริเริ่มในเรา ให้เกิดผลได้ มัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สามถึงเก้า แล้วพระองค์ก็ตรัสกับเขาทั้งหลาย เป็นอุปมาหลายเรื่อง เป็นต้นว่า นี่แน่ มีผู้หว่านคนหนึ่งออกไปหว่านพืช และเมื่อเขาหว่าน เมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้าง แล้วนกก็มากินเสีย บ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน มีเนื้อดินน้อย จึงงอกขึ้นอย่างเร็ว เพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็ถูกแผดเผา จึงเหี่ยวไป เพราะรากไม่มี บ้างก็ตกกลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสีย บ้างก็ตกที่ดินดี แล้วเกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ใครมีหูจงฟังเถิด วันนี้เราจึงต้องถามตัวเองว่า ท่าทีในใจของเรานั้นเป็นเช่นไร วันนี้ ใจของเรา เป็นเหมือนอย่างดินดีที่พร้อมรับพระคำของพระเจ้าไว้ในใจหรือไม่ ลูกาบทที่แปดข้อห้าบอกว่า มีคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืช เมื่อเขาหว่าน เมล็ดก็ตกตามหนทาง จึงถูกเหยียบย่ำ และนกในอากาศก็มากินเสีย นั่นหมายความว่า หากเราไม่ได้เตรียมหัวใจของเรา ให้เป็นดินที่พร้อมรับพระคำของพระเจ้า ก็มีโอกาส ที่มารที่เป็นเหมือนนกในอากาศ จะมาคาบไปได้ และชีวิตของเรา ก็จะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง อย่างที่พระคัมภีร์สัญญาไว้ ฮีบรูบทที่สามข้อแปดถึงสิบเอ็ด อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้น เหมือนอย่างในการกบฏครั้งนั้น ในวันที่ทดลองในถิ่นทุรกันดาร ที่ที่บัมพบุรุษของท่าน ทดลองเรา โดยพิสูจน์เรา แม้ว่า พวกเขาเห็นกิจการต่างๆของเรา ตลอด สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้น เราจึงโกรธคนในยุคนั้น และว่า ใจของพวกเขาหลงผิดอยู่เสมอ พวกเขาไม่รู้จักทางของเรา ตามที่เราปฏิญาณ ด้วยความโกรธว่า พวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเรา นี่คือเหตุผลที่ทำไมรอบนมัสการในคริสตจักรส่วนใหญ่ จึงเริ่มต้นด้วยการนมัสการสรรเสริญพระเจ้า เพราะเมื่อก้าวเข้าไปในการทรงสถิตของพระเจ้า สิ่งที่คอยถ่วงรั้งและพันธนาการจิตใจของเรา เช่น ความหยิ่ง และความเจ็บปวด จะถูกปลดเปลื้องไป และหัวใจของเรา ก็จะอ่อนนุ่มลงเมื่ออยู่ต่อหน้าพระองค์ การที่เราได้บอกกับพระเจ้าว่า เรารักพระองค์มากแค่ไหน จะช่วยเปิดใจของเรา ให้พร้อมที่จะรับพระคำของพระองค์ เข้ามาในหัวใจได้ง่ายขึ้น และเมื่อนั้นเอง เราจะได้เห็นผล ที่เกิดขึ้น ผ่านเมล็ดพันธุ์แห่งข่าวประเสริฐ ที่ถูกหว่านลงในหัวใจของเรา สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ วันนี้หัวใจของเรา เป็นเหมือนดินประเภทใด เราจะทำให้หัวใจของเรา เป็นดินดีอย่างที่พระเยซูคาดหวัง ในทุกๆวันได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ในทุกๆวัน ขอทรงประทานหัวใจที่อ่อนนุ่ม พร้อมที่จะรับ และเชื่อฟังพระคำของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเราจะได้เข้าใจในความล้ำลึกของพระองค์ เพื่อชีวิตของเรา จะได้เปลี่ยนแปลง และเกิดผลมากมาย อย่างที่พระเยซูปรารถนา ขอพระองค์ช่วยให้หัวใจของเรา เป็นเหมือนดังดินดี ที่พร้อมจะรับการเปลี่ยนแปลง และเกิดผลมากมาย เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ อธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน